ปากมันแข็งด้วยนะ แล้วตาก็ไม่ดีเขาโยนให้ก็ไม่เห็น ที่พื้นเนี่ย
<laughs>
โอ้ยตามันรอตะกล้วยนั่นเอง ไม่เคี้ยวนะพวกนี้คืนลงท้องอย่างเดียวนะคะ
hardcore มาก
มันกินนะ บางทีกินทางขวางด้วย เอาวิ่งไล่อะไรกันนะตรงนั้นน่ะ อันนั้นลูกม้าลายนะคะที่ทำเรื่องอยู่นะคะ ฝุ่นคลุ้งทุ่งหญ้าไปหมด
โอ้มาอีกหลายตัวเลยวิ่งมาแล้วน่ะ
ตายแล้ววิ่งมาละ
วิ่ง
ระวังนะ
สวัสดีจ้า
มายีราฟก็แบบ
สวัสดีจ้า
ม้าลายเป็นอะไรตัวนั้นน่ะ นะดูมันดูมัน ทำไมใครทำอะไรมัน
ต้น
ไม่เหลือให้ยีราฟแล้วล่ะหมด บายบาย
บายบาย
ไม่มีแล้วจ้าหนูจ๋า
ยายออสตริช
ไม่มีแล้วจ้า
ไฮยีน่ายังพักผ่อนเห็นไหมคะมีไฮยีน่าลายจุดอยู่ทางด้านขวาเนี่ยผงกหัวขึ้นมานะคะโยนกล้วยให้ได้นะคะ
กลัวอะไรก็ดูเป็นไก่
ไหนมาคุยกันหน่อยซิตัวเนี้ย เป็นอะไร ได้กินกล้วยแล้วคงจะใจเย็นลงเนาะ เอาละเอาละเอา เดี๋ยวนกกระจอกเทศไปแย่งกล้วยมันนั่นไง ละตัวนี้นะคะชื่อว่าเจ้าหมึกเจ้าหมึกโอ้ยเบาลูกเบาลูกระวัง อ้าวยื่นให้กับมือยื่นยื่นนิ่งๆค่ะเดี๋ยวมันกินเองนะคะนิ่งๆนิ่งๆนี่ไง ง่ายง่าย
เออเว้ย ไม่ตาเว้ยเด เอาไว้มัดอะ
อย่ายื่นให้ม้าลายนะคะ
ไอ้จิ้วมาอะไรมา เรื่องนี้
สำหรับเจ้าหมึกนี้เป็นตัวเล็ก นะเราจะมีค้อนเงินค้อนทองที่ตัวใหญ่นี่ไงตัวใหญ่มาแล้ว นี่คือค้อนเงินนะคะน้องค้อนเงิน
ใช่น้ำลายเย้
มาเงิน แลบลิ้นมาก่อนเลย